ดวงคนเกิดปีขาลเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแห่งการเปิดประตูโชคลาภนะฮะ เดือนนี้ถือว่าเป็นการปลดล็อกพลังงานของคนเกิดปีขาลเลยนะ เพราะว่าดาวกำลังมาแรงหลายดวงเลย และเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดให้มีโชคเงินเข้าผู้ใหญ่ช่วย แล้วก็มีสิทธิ์ได้ดีแบบรวดเร็วไม่คาดคิด การเงินเข้าแรงปลดหนี้ได้ เงินที่รอคอยมานานเริ่มมามีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากงานเสริมงานวงงานออนไลน์งานโชคลาภถ้าค้าขายออนไลน์เดือนนี้ลูกค้าจะปังมากๆ ยอดเด้งแบบไม่ต้องพยายามเยอะ มีโชคจากเพศตรงข้ามนะ ผู้ชายวัยทำงานจะช่วยเหลือนะ คาถาเงินล้านนะ ทุกวันทุกเช้านะ แรงๆเลยเจ็ดวันติดสวดไปเลยนะฮะ การงานผู้ใหญ่จะผลักดันงานจะเข้ามางานที่เคยชะลอจะเริ่มขยับขึ้น คนเกิดปีขาลจะได้โปรเจกต์ใหญ่งานยากหรือหน้าที่สำคัญ มีเกณฑ์ได้สปอตไลท์จากที่ทำงานนะฮะ ถ้าตกงานหรือว่ากำลังหางานอยู่เนี่ย มีเกณฑ์ได้มาแบบกระทันหันนะ เดือนนี้ยอดวิวปัง ดาวเสาร์ให้พลังงานนะ คนจะเชื่อถือมากขึ้นนะฮะ คนโสดมีเกณฑ์เจอคนพูดจาดีฐานะโอเค เจอกันเพราะงานโซเชียล คนมีคู่ระวังนิดนึงเรื่องคำพูดนะ แต่โดยรวมแล้วอบอุ่นเข้าใจกันดีนะฮะ มีเกณฑ์ได้ของขวัญจากแฟนในปลายเดือนนะ สุขภาพระวังเรื่องการนอนแล้วก็ความเครียดนะ กลางเดือนมีความกดดันนะ เหมาะกับการทำบุญเกี่ยวกับการรักษาโรคถวายยาต่างๆ ไหว้พระพรหมเจ้าที่เดือนละครั้ง ถวายน้ำดื่มน้ำปานะต่างๆนะ ใส่เสื้อสีฟ้าสีน้ำเงินในวันสำคัญจะโชคดีโชคลาภดีๆเข้ามา ขอให้เฮงรวยๆจ้า